นางจิญจมาณวิกาไม่ใช่หญิงสาวที่สวยธรรมดาแบบสวยอยู่สวยนะแต่สวยแบบโกนน่ะสวยเดินไปไหนคนมองแบบเหลียวหลังหลังจากนั้น สองสาม วันนางก็เริ่มแผนการตอนเย็นๆพอชาวบ้านฟังธรรมเสร็จเดินออกจากวัดเชตวันนางก็ทำเป็นเดินสวนเข้าไปพอชาวบ้านถามว่าจะไปไหนนางก็ตอบแล้วมันธุระอะไรของท่านล่ะ พอตอนเช้าชาวบ้านมาถวายภัตตาหารนางก็ทำทีเป็นเดินสวนออกมาชาวบ้านก็ถามอีกเธอมาจากไหนนางก็ตอบแล้วมันธุระอะไรของท่านทำเช่นนี้ทุกวันทุกวันให้ชาวบ้านเห็นถึงสองเดือนแล้วก็เริ่มแผนการต่อไป ใครถามนางไม่ตอบคำเดิมละแต่ตอบว่า เราก็อยู่พระคันธกุฎีเดียวกับพระพุทธเจ้าแล้วก็เดินจากไปโดยไม่รอตอบคำถามใดๆอีก พวกเดียรถีเห็นแบบนี้ก็ช่วยกันกระพือข่าวผ่านไปสี่เดือนนางเอาผ้าเก่ามาพันที่ท้องเพิ่มทีละนิดทีละนิดพอเข้าเดือนที่แปดที่เก้าก็เอาท่อนไม้เนี่ยพันด้วยผ้าเก่ามัดตัวไว้แถมยังเอาไม้คางโคมาทุบมือทุบเท้าตัวเองให้บวมเหมือนคนท้องจริงๆและวันที่เป็นวันตัดสินความเป็นความตายของพระศาสนาก็มาถึง พระพุทธเจ้าแสดงธรรมอย่างสง่างามท่ามกลางมหาชนนางจิญจมาณวิกาปรากฏตัวขึ้นและรับบทนางโมโห ยืนต่อหน้าพระองค์แล้วกล่าวว่าพระองค์นี่ดีแต่แสดงธรรมเสียงก็ไพเราะปากฟันเนี่ยงดงามไม่มีที่ติแต่ที่สำคัญท่านทำหม่อมชั้นท้องแต่ดูนี่สิพอท้องแก่ก็ไม่ดูดำดูดีจะห่วงใยหาหมอหายาหรือก็ไม่ถ้าไม่ทำเองจะให้นางวิสาขาอนาถปิฎกะเศรษฐีหรือพระเจ้าประเสนทิโกศลเป็นธุระให้ก็ได้แต่นี่อะไรเอาแต่ได้แต่ไม่รับผิดชอบพระพุทธองค์ยังคงนิ่งและกล่าวว่า ดูก่อนน้องหญิงเรื่องนี้เราสองคนเท่านั้นที่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงคำสั้นๆแต่กลับแทงใจดำนางอย่างรุนแรงบางคัมภีร์ก็บอกว่านางก็ร้องกรีดไปเต้นไปจนกระทั่งเชือกที่ผูกไว้เนี่ยหลุดลงมาเองแต่บางคัมภีร์ก็บอกว่าท้าวสักกะที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยร้อนอาจได้ยินเรื่องนี้แล้วก็ทนไม่ไหวจึงแปลงกายเป็นหนูมากัดเชือกที่พันท้องของนางเนี่ย ค่ะทำให้ความจริงเปิดเผยออกมาว่า นางปลอมบางคนหยิบก้อนดินท่อนไม้เนี่ยมาปาขับไล่นางออกจากวัดพระเชตวันแผ่นดินรองรับความชั่วของนางไม่ไหวก็แยกออกแล้วก็สูบนางลงนรกอเวจีพวกเดรัจฉีก็ค่อยๆเสื่อมตามกันไป